ขอชื่นชมและซูฮกเกาหลีใต้ ไม่เหมือนประเทศศรีธนญชัยที่รีรีรอรอ แถมยังมีลุงป้ามนุษย์สิทธิ์เข้ามาขวางอีก คนคุณภาพแบบเกาหลีใต้ไม่รอช้าทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านร่วมแรงแข็งขันที่จะปกป้องพลเมือง กรณีนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิตและหญิงสาวของเกาหลีเสียชีวิตที่ชายแดนเขมรเวียดนาม แก๊งอาชญากรรมในกัมพูชาหลอกลวงคนเกาหลีเป็น สามถึงสี่ร้อย คน งานนี้เขมรอยู่ไม่เป็นสุขแน่ เกาหลีใต้ประกาศกร้าวจะส่งหน่วยรบพิเศษมาจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชา ที่ปล่อยปละละเลยให้แก๊งอาชญากรรมสร้างความเดือดร้อนให้คนทั่วเอเชีย เวลามีคนต่อต้านรัฐบาลเขมรจับได้ทันทีทันควัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีเป็นพันกลับทำเป็นมองไม่เห็น เกาหลีใต้ไทยลาวเวียดนามจะร่วมแรงร่วมใจ ไล่ฟันพวกอาชญากรรมในเขมรอยู่ยากซะแล้ว ฮุนเซนผู้อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผู้บริหารประเทศของเขมรเก่งเรื่องอาชญากรรมต้มตุ๋นชาวโลกแต่ไม่เก่งเรื่องการพัฒนาประเทศ